อีอย่างวะเนี่ยโรงพยาบาลตราดแถลงข่าวด่วนเลยนะครับว่าย้อนกลับไปในช่วงที่มีแรงงานเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเนี่ยมันมีสาวเขมรคนหนึ่งมาคลอดลูกไว้ที่โรงพยาบาลตราดและตัวเองเนี่ยก็หนีกลับประเทศทิ้งลูกให้อยู่ที่ไทยซะอย่างนั้นนะครับสุดท้ายทางประเทศไทยก็ได้มีการติดต่อให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยมารับตัวและหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขมรมารับตัวเนี่ยคนเขมรดันออกข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรมไม่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าของคนเขมรซะอย่างนั้นและผลักดันให้ออกจากประเทศเดี๋ยวนะอะไรของพวกมึงวันเนี้ย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับน้าก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น้ากำลังชงนสงสัยเรียกได้ว่าต้องเอาเท้าเนี่ยขึ้นมาเกาที่หัวกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในช่วงวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลตราดได้มีการแถลงข่าวโดยเลยนะว่ามันมีผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยอ้างเหตุผลว่าไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งทางโรงพยาบาลก็พยายามติดต่อแล้วก็พูดคุยว่าจริงๆเนี่ยควรที่จะอยู่รักษาตัวก่อนเพราะอาการที่เธอเข้ามารักษาเนี่ยก็คือการคลอดลูกนะครับซึ่งหลังจากที่เธอคลอดลูกได้ไม่กี่ชั่วโมงเธอก็ตาลีตาเหลือกพยายามจะเอาตัวเองแล้วก็ลูกของเธอเนี่ยออกจากโรงพยาบาลให้ได้แต่ตอนนั้นเนี่ยเด็กมีภาวะแทรกซ้อนไม่สามารถที่จะนำออกจากโรงพยาบาลได้รวมถึงตัวของผู้ป่วยเองด้วยไม่ว่าจะเป็นภาวะตกเลือดหลังคลอดรวมถึงอาจจะมีอาการติดเชื้อแล้วก็มีการแจ้งไปด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยเธอมีสิทธิ์ในการเป็นแรงงานกัมพูชาขอรับความช่วยเหลือจากสถานสงเคราะห์อะไรเหล่านี้ได้เพียงแต่สุดท้ายอย่างไรก็ตามนะครับผู้ป่วยเนี่ยก็ยังคงปฏิเสธที่จะรักษาตัวแล้วก็ต้องการที่จะกลับในทันทีนะครับแล้วพอโรงพยาบาลเนี่ยสอบถามว่าอ้าวแล้วคุณจะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยคุณจะทำยังไงผู้ป่วยก็บอกว่าเด็กเนี่ยให้เก็บไว้ที่นี่ถ้าหากไม่เลี้ยงก็ให้นำไปทิ้งได้เลยซึ่งพยาบาลก็ถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวสุดท้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลซึ่งหลังจากที่ได้ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นคนเขมรที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยและตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับไปที่กัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็จำเป็นจะต้องดูแลเด็กคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยมีการนำเด็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้อบแล้วก็พยายามติดต่อให้รัฐบาลไทยให้รัฐบาลไทยเนี่ยช่วยประสานงานไปที่ทางฝั่งกัมพูชาให้แม่ของเด็กเนี่ยมารับลูกกลับไปเพียงแต่สุดท้ายนะครับหญิงสาวชาวเขมรคนนี้ยืนยันที่จะไม่รับลูกกลับแต่ถ้าหากจะไปส่งลูกที่ชายแดนกัมพูชาเธอก็ยินดีที่จะรับสุดท้ายทางโรงพยาบาลก็เลยมีการติดต่อทุกๆหน่วยงานให้นำเด็กคนนี้เนี่ยไปส่งที่ชายแดนซึ่งสุดท้ายเด็กก็ไปสู่อ้อมอกของแม่อย่างปลอดภัยแต่สิ่งที่มันทำให้น้าเนี่ยถึงกับต้องงงเป็นไก่ตาแตกเพราะสื่อของเขมรทุกสื่อนะครับลงข่าวคนละเรื่องเลยนะพวกเขาไปลงข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแรกเกิดซะอย่างนั้นและผลักภาระมาให้คนกัมพูชาและคนกัมพูชาเนี่ยก็แห่เชิดชูหน่วยงานของกัมพูชาที่รับเด็กคนนี้มาดูแลต่อนะครับซึ่งก็งงๆเหมือนกันนะแล้วทำไมประเทศไทยจะต้องรับดูแลอุปการะบุตรของคนเขมรด้วยวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือสื่อเขมรเนี่ยแม่งโจมตีไทยหนักมากหาว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรมสาวชาวเขมรเนี่ยจนค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ไม่มีแต่ยังพยายามที่จะบีบคั้นให้สาวเขมรคนนี้จ่ายค่าคลอดบุตรให้ได้แล้วก็ไม่ยอมให้สาวเขมรคนนี้เนี่ยออกจากโรงพยาบาลจนสุดท้ายสาวชาวเขมรคนนี้ต้องหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับต้องทิ้งลูกเอาไว้ที่โรงพยาบาล นี่มันคือการพรากลูกพรากแม่ชัดๆแล้วก็มีการขอบคุณทุกๆหน่วยงานของกัมพูชาที่ช่วยเหลือเด็กคนนี้ให้กลับมาอยู่ในประเทศกัมพูชาได้อย่างปลอดภัยส่วนประเทศไทยเนี่ยโดนคนเขมรสวดกันยับเลยนะครับทั้งๆที่พวกมึงเนี่ยมาคลอดบ้านกูแท้ๆตังก็ไม่จ่ายเอออยากจะบอกว่าคนเขมรเนี่ยนิสัยชอบเป็นแบบนี้นะครับคือคลอดที่ประเทศไทยแล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้แล้วก็หนีกลับประเทศกันไปเลยนะครับซึ่งสุดท้ายทางโรงพยาบาลที่ไทยเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกจะต้องส่งลูกๆของพวกเธอเหล่านั้นกลับประเทศไปก็คือค่าคลอดบุตรก็ไม่ต้องจ่ายหลังๆเนี่ยน่าได้ยินข่าวแบบนี้บ่อยมากๆซึ่งก็น่าจะเป็นนโยบายของคนเขมรเนี่ยบอกต่อๆกันมาว่าเวลาไม่มีเงินคลอดลูกเนี่ยให้มาคลอดที่ประเทศไทยและพอคลอดเสร็จเนี่ยให้รีบวิ่งหนีออกมาเลยเพราะเดี๋ยวสุดท้ายประเทศไทยก็ต้องส่งลูกคืนมาให้อยู่ดีทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าพี่ๆน้องๆคอมเมนต์ตอนนี้เราก็ไม่ควรที่จะไปรักษาพยาบาลที่บ้านเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้ยาอะไรเรามากินมันอาจจะเป็นยาอันตรายก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้พระเจ้าโรงพยาบาลไทยทำไมถึงไม่มีมนุษยธรรมขนาดนี้คุณเป็นหมอคุณเป็นพยาบาลกับแค่เด็กคนเดียวพวกคุณกลับดูแลไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรให้โรงพยาบาลในไทยเพราะโรงพยาบาลในไทยตั้งอยู่ในอดีตที่เคยเป็นแผ่นดินของเขมรมาก่อนพวกคุณขโมยแผ่นดินของเราไปเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นแผ่นดินของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรมเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นอนาคตถ้าหากประเทศไทยเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นเราก็ไม่ต้องส่งขุมกำลังไปช่วยเหลือเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอประณามการกระทำของโรงพยาบาลตราดในครั้งนี้ที่ปฏิเสธที่จะดูแลรักษาทารกแรกเกิดเพียงเพราะพ่อแม่ของทารกเป็นแรงงานต่างด้าวนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ต้องขอสวัสดีทีมแพทย์ของเราชาวกัมพูชาที่ยินดีรับเด็กคนนี้เข้ามาดูแลต่อหวังว่าการเมตตาเด็กคนนี้จะช่วยให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่มีแต่ความโอบอ้อมอารีและมีความเป็นมนุษยธรรมมากขนาดไหนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไปอ่านข่าวของประเทศไทยทำไมรายงานข่าวกันคนละเรื่องข่าวไทยเขาบอกว่าหญิงสาวชาวเขมรคนนี้ทิ้งลูกเอาไว้ให้โรงพยาบาลไทยนั้นดูแลแค่คำว่าทิ้งลูกมันก็ผิดมากๆแล้วจริงๆก่อนที่จะรายงานข่าวควรที่จะรายงานข่าวให้มันครบถ้วนอย่าปลุกปั่นให้คนเขมรนั้นเกลียดคนไทยมากกว่าเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงอย่างที่สมเด็จฮุนเซนบอกคนไทยบางส่วนเป็นพวกคนหัวรุนแรงซึ่งก็น่าจะเป็นพวกหมอไทยเหล่านี้นั่นแหละพวกเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยเป็นพวกที่ไร้ศีลธรรมมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหมอที่ประเทศไทยใจดำกว่าที่คิดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนเขมรที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยพวกคุณเห็นหรือยังแม้แต่เด็กแรกเกิดพวกเขาก็ไม่ยอมที่จะดูแลพยายามผลักไสไล่ส่งให้กลับประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้จะเชื่อข่าวจากไหนแล้วเนี่ยข่าวไทยบอกว่าสาวเขมรคลอดลูกแล้วหนีเพราะไม่มีเงินจ่ายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าผมจะพาภรรยาไปคลอดลูกที่ประเทศไทยแต่พอเห็นข่าวนี้แล้วผมคงจะไม่พาไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยในความเป็นจริงคือสาวเขมรเธอทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาลแล้วหนีกลับประเทศคุณเป็นเพจที่มีผู้ติดตามมากมายทำไมถึงเขียนข่าวมั่วๆแบบนี้พวกเขาช่วยเราแท้ๆทำไมถึงถ่ายทอดสิ่งที่ไม่ดีของพวกเขาเพจนี้มันแย่มากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยคนไทยแยกแยะไม่ออกเลยว่าการมีมนุษยธรรมนั้นเป็นแบบไหนเข้าใจอยู่ว่าตอนนี้มีการปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายและทั้งสองประเทศกำลังมีปัญหากันอยู่แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างน้อยๆประเทศไทยก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบให้มันมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยความจริงก็คือแม่คลอดลูกแล้วหนีกลับประเทศนั่นคือเหตุผลที่ประเทศไทยนั้นติดต่อขอให้รัฐบาลกัมพูชานั้นนำเด็กกลับคืนไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องแจ้งเรื่องนี้ไปให้ ยู เอ็น ทราบเป็นการด่วนว่าประเทศไทยนั้นไม่เคารพสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเลย ไก่แค่รับผิดชอบเด็กแรกเกิดยังไม่ทำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหมอไทยไม่กี่คนกลับทำให้หมอไทยทั้งประเทศนั้นดูไร้ศีลธรรมไปด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข่าวปลอมต้นเหตุคือแม่เขมรนั้นใจดำทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาลเขมรบางคนรู้ภาษาไทยก็ควรที่จะฟังและแยกแยะไม่ใช่เขาลงข่าวอะไรก็เชื่อไปหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะไปคลอดที่ประเทศไทยทำไมหมอในเขมรก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านั่นไงประเทศไทยแม้กระทั่งหมอก็ยังไม่มีความเป็นมนุษยธรรมเสียดายที่เรียนมาตั้งสูงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคลอดลูกในประเทศไทยราคาแพงมากเขมรคนไหนจะไปจ่ายไหวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมจะเล่าความจริงให้ฟังพวกคุณเข้าใจผิดกันหมดแล้วแม่ทิ้งลูกที่โรงพยาบาลและหนีออกมาเพราะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเรื่องมันมีแค่นี้เลยแต่เพจหลายๆเพจของเขมรดันออกข่าวไปคนละเรื่องพวกคุณแค่ต้องการยอดไลค์และยอดแชร์และเอาเรื่องของทารกมาหากินคุณรู้หรือเปล่าว่าการออกข่าวแบบนี้มันทำให้แรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ที่ไทยนั้นต้องอยู่อย่างยากลำบากเหตุเพราะคุณเนี่ยสร้างความแตกแยก อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเชื่อว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวจริงนะครับข่าวที่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมดูแลทารกเขมรแล้วก็พยายามผลักไล่ให้ทารกเขมรเนี่ยออกประเทศไปนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะแต่ก็ยังมีคนเขมรบางคนนะครับประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเข้าใจว่าข่าวที่สื่อเขมรรายงานออกมาเนี่ยมันเป็นข่าวปั่นนะครับมันเป็นข่าวปลอมในความเป็นจริงแล้วคือโรงพยาบาลไทยเราเนี่ยทำดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งถึงสองคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะจะไม่ขอออกความเห็นอะไรมากมายกันละกันเพราะหนึ่งมันเป็นเรื่องของเด็กทารกนะครับและสองคือนาโคตรปวดหัวกับความคิดเห็นของคุณเขมรเลยตรรกะแม่งป่วยสุดๆส่วนสำหรับในคลิปนี้มันหมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ